พาไปชมซากุระแท้ๆคุณผู้ชมคะไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเพราะว่าที่ดอยอ่างขางตอนนี้ซากุระญี่ปุ่นบานแล้ว สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
หลายคนถามว่าอ้าวมันเป็นต้นเดียวกับพญาเสือโคร่งไหมที่ปกติขึ้นไปแล้วมันจะชมพูชมพูหน่อยใช่ไหมคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าซากุระพันธุ์แท้ๆมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าไม่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นในช่วงนี้ไปที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่มันเริ่มบานชูช่อแบบนี้แล้วค่ะ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าเดี๋ยวประมาณกลางเดือนมกราคมปีหน้าจะออกดอกบานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
นี่ขนาดไม่เต็มที่นะคะยังสวยขนาดนี้ส่วนพญาเสือโคร่งที่หลายคนเคยไปเที่ยวชมความงามกันเนี่ยก็จะเริ่มบานพร้อมกันในช่วงมกราคมเดือนหน้าเช่นกันลองคิดดูสิคะทั้งซากุระญี่ปุ่นพันธุ์แท้กับพญาเสือโคร่งบานพร้อมกันจะสวยขนาดไหนนะคะ
ม อา ต่อเนื่องนะครับ
คือดิฉันสังเกตนะสายพันธุ์แท้ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเข้มกว่านะแต่ถ้าเป็นพญาเสือโคร่งมันจะเป็นชมพูอ่อนกว่าอ่าใช่ค่ะนอกจากนี้เขาบอกว่าดอกซากุระจะออกดอกบานยาวนานกว่าดอกนางพญาเสือโคร่งซึ่งในศูนย์เกษตรหลวงดอยอ่างขางนะคะเขาก็จะบอกว่าจะเห็นต้นซากุระตั้งแต่ขับรถเข้าหน้าประตูโครงการไปเลยนะคะบางต้นก็เริ่มบานบางต้นเริ่มผลิดอกแล้วเช่นเดียวกับที่สวนซากุระและก็บริเวณสวนแปดสิบรวมไปถึงถนนตามแนวสวนผลไม้เมืองหนาวก็จะเห็นซากุระออกดอกผลิบานแบบนี้แล้วเหมือนกันค่ะนอกจากจะได้ชมซากุระญี่ปุ่นแท้ๆแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขายังจัดสวนดอกไม้เมืองหนาวที่มีความสวยงามหลากหลายชนิดและตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแบ่งบานกันเต็มสวนเลยนะคะก็คือแข่งกันบานนะ
ชมพู ๆ
<laughs> เบ่งบานแบบนี้นะคะช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาเที่ยวทุกวันค่ะแล้วก็สามารถขึ้นมาขับรถขึ้นมาเองได้แต่ว่าขอให้ใช้ความระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยบางทีขับรถขึ้นดอยไม่เก่ง
ใช่
เออก็ต้องระมัดระวังด้วยขับรถอย่างปลอดภัย
แล้วก็เป็นเส้นทางที่ก็ถือว่าปราบเซียนสำหรับดอยอ่างขางพอสมควร
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ